บอกเธอว่าอย่าเหงา เศร้าไปเลย
ตอนเด็กๆจำความได้แม่น แม่สอนว่า 1. ทุกครั้งที่มีลูกค้ามาซื้อผลไม้แม่ ลูกต้องยกมือไหว้เมื่อลูกค้าจ่ายเงิน แม่บอกว่านี่คือการที่ลูกได้ช่วยแม่ทำงานหาเงินแล้ว50 กว่าปีก่อน ไม่เข้าใจว่าการยกมือไหว้ของเด็กตัวเล็กๆ จะช่วยแม่หาเงินได้อย่างไร วันนั้นไม่เข้าใจเรื่องคุณค่าเรื่องความรู้สึก แต่วันนี้เข้าใจแล้ว แค่เด็กน้อยคนหนึ่งที่น่ารัก มารยาทดี เป็นเด็กดี อ่อนน้อมถ่อมตน ลูกค้าก็ประทับใจ จดจำอยากช่วยเหลือ มาซื้อซ้ำเพื่อช่วยเด็กน้อย ทำให้แม่ขายของได้ดีกว่าใครๆ แค่ฉันยกมือไหว้ แล้วไหว้แบบตั้งใจ 2. ในสลัมมีแต่เด็กไม่น่ารัก เกเร ไม่เรียนหนังสือ แม่สอนทุกวันว่า เรามาอยู่ในสลัมแค่ไม่นาน เดี๋ยวเราก็ไป ลูกไม่ได้เป็นเด็กสลัม ลูกต้องทำตัวให้แตกต่าง ต้องเรียนหนังสือ สอบให้ได้ที่หนึ่งถ้าทำได้ ลูกจะดังมาก แม่เองก็จะดังด้วย ความดังแบบดังมากๆ มีโอกาสตอนที่อยู่ในสลัมนี่แหละ ลูกต้องสอบให้ได้ที่หนึ่ง ครั้นเมื่อฉันเรียนเก่ง ครูก็มาหาที่บ้าน แม่ผู้จบมศ.5 จากโรงเรียนยานาเวศก็ยิ้มอย่างมีความสุข แม่มีวิธีหาความสุขผ่านการเลี้ยงลูกให้ดี เพื่อสร้างความสุข เติมแทรกเข้าไปกับรอยแตกที่ความทุกข์สร้างให้ 3. เจอใครต้องยกมือไหว้ ให้ไหว้ทุกคนไม่ต้องสนใจว่าคนนี้ต้องไหว้ คนนี้ไม่ต้องไหว้ แม่บอกว่า วันที่ลูกประสบความสำเร็จ คนที่ควรเห็นใจ คนที่ควรไหว้ห้ามลืม คือคนที่ด้อยกว่าลูก ที่ได้ช่วยเหลือลูกในเส้นทางของชีวิต วันนี้ฉันจึงไหว้ยาม ไหว้แม่บ้าน ไหว้แม่ค้า ไหว้คนที่เกื้อกูลฉันตลอดเส้นทาง ให้ทางฉันได้ขับรถสะดวก ถ้าฉันพอไหว้ได้สะดวก ฉันจะไหว้ทันที ถ้าฉันทำอะไรผิดไป ฉันจะไหว้ทันที ไหว้ลูกศิษย์ เมื่อฉันตอบคำถามเขาเสร็จ ไหว้ทุกคนที่ให้เกียรติเคารพนับถือฉัน มาวันนี้ ความรู้เรื่องการไหว้ ละอัตตา ละตัวตนได้ ทำให้ความเย่อหยิ่งจองหองลดลงไป สามารถสร้างคนให้มีใจเมตตา โอบอ้อมอารี และรู้ซึ้งความลับ เรื่องการรักผู้คน ห่วงใยจิตใจผู้คน นำมาซึ่งความสุขในการใช้ชีวิต และสร้างโอกาสดีๆ ให้กับชีวิตมากมาย ชีวิตที่เป็นเหมือนต้นหญ้า ไม่กลัวก้อนหินก้อนใหญ่จะทับหญ้า เพราะหญ้าไม่มีทางตาย งอกแซมเติบโตปกคลุมก้อนหิน ให้ไม่มีใครเห็นได้ ตรงกันข้าม ชีวิตที่คิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ เปรียบเหมือนต้นสัก เจออะไรจะหักพังเสียหาย กลับมาใหม่แบบต้นหญ้าไม่ได้ 4. ใช้คำขอบคุณกับทุกคนไม่ต้องแยกว่าคนที่ลูกจะขอบคุณนั้นต้องเป็นคนที่เหนือกว่าลูก แต่ถ้าไม่เหนือกว่าใช้คำว่าขอบใจแทน การแบ่งชั้นวรรณะแบบนี้เป็นเรื่องไม่ดี เราต้องไม่สร้างอำนาจด้วยการใช้คำพูด โดยเฉพาะการใช้อำนาจกับคนที่ช่วยเหลือเรา มีบุญคุณกับเรา 50 กว่าปีกับค่ำคืน ที่นั่งรอดูบอลยูโร ระหว่างสเปนกับเยอรมัน กับรูปปั้นแม่ที่จากไปไกล ใจหวนคิดถึงวันที่แม่อยู่ เสียงแม่ดังกังวาน แม่จ๋า ค่ำคืนนี้มาหาด้วย คิดถึง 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 5 กรกฎาคม 2567 ชาย กิตติคุณาภรณ์
เพราะฉันเคยหมดหวัง ไม่เป็นไร ให้เธอจงหยัดยืนโดยลำพัง สักวันนั้นคงเป็นของเธอ